ภูมิปัญญาชนจะสร้างวิดีโอ ภูมิปัญญาชนจะสร้างวิดีโอครับ นี่ได้เห็ด เห็ดลมครับ เห็ดลมครับ นี่เห็ดลมครับเนาะ จากช่องภูมิปัญญาชนครับเนาะ แล้วเราเห็ดมาครับ นี่ครับ นี่เห็ดหูหนูครับ เห็ดหูหนู หูหลัวนะครับ มันว่าเห็ดหูหลัว นี่เห็ดลม เห็ดลม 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 เห็ดลมนะครับ ที่อยู่ก่อนไม้เต็งไม้หลังนะครับเนาะ ไม้ยาง ชอบอยู่ครับ นี่เข้าหรอกครับ นี่เข้าอะ พอไข่เข้าไข่เอ้ย เข้าสุกแล้วก้าดิ สุกแล้วเนาะ ต้มเลยนะครับเนาะ ให้นะครับ แต่เข้าให้สุกแล้ว ครับ โอ้ย ไปเนาะ สุกแล้วครับเนาะ นี่ว่าจะแก๋งครับนี่ นี่แก๋งครับ สามนี่ นี่แก๋งหมดอะ เห็ดลมๆ นี่ ถึงเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูด้วยนี่ แก๋งครับ ครับ จากบริเวณห้างครับ ห้างแบบ ครับ ครับ ให้จะสุกแล้วครับเนาะ ผมว่าจะแก๋ง แก๋งใช้หัวปลาทูเนาะ ต้นไม้ใหญ่ครับเนาะ ดงจากของครับ คุก็มีครับ คุมาด้วยครับ คุครับ ตวงน้ำครับ มันชอบออกไม้เต็งไม้หลังนะครับ เห็ดครับ เห็ดไม้ยางหนูแบบนี้ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ ผมจะพาทุกท่านไปชมความรู้ที่ต้นไข่ครับ ต้องปลูกไข่ไว้ นี่ไข่นะครับ ต้นข่าต้นเคอนี่ ที่ปลูกไว้เนาะ <coughs> ครับ คุณครับ กับข่าครับ ครับ ต้นข่าครับเนาะ ข่าเหมือนกั๋น ต้นพริกครับ กำลังเป๋นครับ สุกแดงครับเนาะ ตะไคร้ ตะไคร้ครับ ตะไคร้ ตะไคร้ ปลูกสามสี่กอครับ นี่ก็พริกเหมือนกั๋น ผมเอาต้นมะแขว่นครับ มะแขว่นครับเนาะ มาปลูกครับ หลายต้นเหมือนกั๋นอะ พริกมีนะครับ พริก นี่พริก ผมปลูกเหมือนกั๋น ต้นน้อยอยู่ นี่มะแขว่นครับ มะแขว่นก็ต้นนั้นเหมือนกั๋นครับ ตะไคร้ ตะไคร้ มีแถวสับปะรดครับเนาะ สับปะรดก็คือครับ บ่าขนาดบ้านเฮานะครับ ครับ ปลูกหมดอะ นี่ผมก็จะปลูกผัก เนี่ย ปลูกใส่ข้าวโพดไว้เนาะ ไว้หื้อนกหื้อสัตว์กิ๋น อย่างกิ๋น ทำสัตว์กิ๋นครับเนาะ ครับ อย่าไปลืมกดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ กดติดตามครับ ท่านจะบ่พลาดช่องยูทูบของภูมิปัญญาชนนะครับ พดครับ พดข้าวเนาะ ครับ พดน้ำก่อน สุกแล้วครับเนาะ สุกครับ ข้าว ต้มมา อยากกิ๋นกาแฟด้วยครับเนาะ อยากกิ๋นกาแฟด้วย โอ้ สักแก้ว โอ้ จะได้ก็ติดตามช่องของผมครับเนาะ ช่องยูทูบของภูมิปัญญาชนครับ กาแฟสักถุง โอ้ กาแฟครับ นี่ครับ อาศัยน้ำหม้อนึ่งนี่ครับเนาะ น้ำหม้อนึ่งครับเนาะ อาศัยน้ำหม้อนึ่ง กาแฟครับเนาะ แก้วเลย แก้วครับ จากภูมิปัญญาชนครับ วันนี้เนี่ยมันเข้าครับเนาะ นี่ครับ เจ็บแอว เจ็บแข้งเจ็บขา แก่ตั๋ว อายุวันนี้เนาะครับ ไปก่อน ปลาครับเนาะ ลูกกระเสง เมื่อยเนี่ย เมื่อยตั๋ว กาแฟนะ กาแฟ จะได้ช่วยกดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับเนาะ จะบ่พลาดช่องยูทูบของผม จะกดแจ้งเตือนทั้งหมดครับเนาะ เอาแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ